สวัสดีค่ะทุกคน เพกนะคะจากช่อง PKPEACE Channel วันนี้จะมารีวิวการสอบใบขับขี่แบบคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ ก็คือเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วก็สอบแบบจบของโรงเรียนนะคะ เอาเป็นว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นเพกก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไปตามชมย้อนหลังได้เลยค่ะ สอบใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะไปสอบที่จังหวัดที่ตัวเองอาศัยอยู่นะคะ ของเพชรก็จะอยู่ที่ไซตามะเนาะ เวลาทำการของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็เวลาที่เขาให้เริ่มลงทะเบียนก็คือ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงสิบห้าค่ะ เอกสารนะคะที่ต้องใช้ในการสอบใบขับขี่นะคะ เพื่อนๆทุกคนไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะว่าถ้าจบจากโรงเรียนสอนขับรถนะคะ ทางโรงเรียนเขาจะเตรียมเอกสารให้ตามดังรูปนี้เลยค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องกรอกเพิ่มเองนะคะ ก็จะเป็นเบอร์สองกับเบอร์หกค่ะ อารมณ์ประมาณแบบว่าแบบสอบถามทั่วไปนะคะ เช่นเมื่อก่อนเคยมีใบขับขี่มาก่อนหรือเปล่า หรือเคยโดนอายัดบัตรไหม หรือภายใน ห้า ปีที่ผ่านมามีโรคประจำตัวอะไรยังไงไหม ประมาณนั้นค่ะลำดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องซื้อสแตมป์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยน เพื่อเป็นค่าสอบค่ะ หลังจากแปะสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อแถวยื่นเอกสารค่ะ ข้อสอบจะมีเวลาให้ทำแค่ ห้าสิบ นาทีนะคะ จะเป็นข้อสอบถูกผิดหมดเลย จะมีทั้งหมด ห้า ภาษาให้เราเลือกนะคะ ญี่ปุ่น อังกฤษ จีน โปรตุเกส แล้วก็เวียดนามค่ะ โดยข้อสอบ เก้าสิบห้า ข้อนั้นนะ จะแบ่งเป็น เก้าสิบ ข้อแบบรูปประโยคทั่วไปอ่านแล้วก็ตอบถูกผิดเนาะ แล้วก็อีก ห้า ข้อเป็นรูปภาพค่ะ ถึงเวลาตอนที่จะประกาศผลนะคะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เหมือนแบบว่าตอนที่ตัวเองสอบเข้ามหาลัยเลยค่ะ คือมันแบบบอกไม่ถูกจริงๆทุกคน ให้ภาพเล่าเรื่อง
なお、合格発表板の画面に向かって左側から合格者だけを受験種別、受験番号順に表示します。教習所卒業の普通免許普通型免許の合格者です。
สอบผ่านแล้วค่ะ แล้วเพชรก็สอบผ่านด้วยคะแนน เก้าสิบ พอดีนะคะ แบบคาบเส้นพอดีเลยทุกคนดีใจมาก ส่วนคนที่สอบไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ คนที่สอบผ่านนะคะ ก็จะไปทำเรื่องต่อกันค่ะ เขามีเวลาพักเที่ยงให้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่อยากจะบอกว่าโรงอาหารแย่งกันกินมาก เพราะว่าสถานที่มันเล็กนะคะ เพชรก็เลยกินแบบซื้อพวกโอนิกิริมาแทน ในช่วงบ่ายนะคะ จะต้องทำเรื่องถ่ายรูปติดบัตรนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มอีก สองพันห้าสิบ เยนสำหรับการออกบัตรใบขับขี่ค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็คือประมาณตั้งแต่ แปดโมงถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ ถ้าถามว่าเพชรสอบครั้งเดียวยังไงให้ผ่านนะคะ อันดับแรกเลยก็คือความขยันก่อนสอบโค้งสุดท้ายค่ะ ทำข้อสอบทำวนไปค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคืนก่อนที่จะสอบนะคะ เพชรใช้วิธีดู YouTube แทนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น YouTube ที่เพชรแนะนำนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามรูปนี้เลยค่ะ เวลาขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่งไถทำข้อสอบไปค่ะ